ขอเสียงปรบมือให้กับคุณปิยะตันติเวชยานนท์ครับ
SuperRich หนึ่งเก้าหกห้า สีส้ม ฉลองครบรอบ หกสิบ ปี สุดยิ่งใหญ่ ภายใต้คอนเซปต์ sixty Years of Trust Moving Forward Together งานนี้เปิดตัวมาสคอตน้องซูเปอร์ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่เป็นมิตรและเข้าถึงง่าย พร้อมการนำเสนอวิสัยทัศน์โดย คุณปิยะตันติเวชยานนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร คุณณัชชา ปุณพัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ โดยประกาศแผนรุกบริการดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ได้แก่ หนึ่ง. Branch Excellence ยกระดับบริการสาขา สอง. SuperRich Application สาม. เตรียมเปิดตัว e-Wallet รองรับนักท่องเที่ยวในอนาคต แชร์ ไฮไลท์ของงานคือแคมเปญ Super Rich Super Luck แจกแพ็กเกจท่องเที่ยวฟรี หกสิบ ที่นั่ง รวมมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท ไปยัง สาม เส้นทางสุดฮิต ไต้หวัน เซี่ยงไฮ้หางโจว และเวียดนาม และปิดท้ายอย่างอบอุ่นด้วยกิจกรรม Meet and Greet กับต่อธนภพลีรัตนขจร และมินิคอนเสิร์ตสุดพิเศษ ณ Sphere Gallery ดี สนุก ประทับใจ และตอกย้ำความเชื่อมั่นตลอด หกสิบ ปีของ SuperRich หนึ่งเก้าหกห้า